ต่อนนี้ไปหลวงพ่อจะเป็นผู้พานำสมาทานศีลนะ ไม่ใช่หลวงพ่อให้ศีลนะลูกหลานนะ ให้เขาว่าให้กับ ทำเองมันต่างหากนะมันคนละอย่างกันนะให้พวกเราสังเกต ว่าสมาทานศีลไม่ใช่ให้ศีล คำว่าให้ศีลนะพวกเราต้องรับไป รับ ไปรับปฏิบัติอันนี้แปลว่าสมาทานพวกเราตั้งใจสมาทานเอง สมาธิยามิสมาธิยามิทุกครั้งนะ เพราะนั้นหลวงพ่อจะเป็นผู้พานำตนเองและพวกเราเป็นผู้สมาทานเป็นผู้ตั้งสัจจะ สัจจะความจริงจังและจริงใจจะรักษาศีลห้า ให้ กี่ชั่วโมงกี่เวลากี่นาทีกี่วันกี่เดือนกี่ปี ก็เป็นหน้าที่ของพวกเราที่ตั้งจิตอธิษฐานเอาไว้นะ แต่วันนี้เป็นวันพระ ขึ้น8ค่ำ เดือน11ปีมะโรง วันนี้เป็นวันที่10นะวันที่7วันที่17เป็นวันออกพรรษา เป็นวันออกพรรษาแปลว่าเป็นวันสิ้นสุดของไตรมาส3เดือน เพราะนั้นวันนี้ก็เป็นวันพระ เกือบจะเป็นวันสุดท้ายเป็นวันพระ คราวหน้าแปลว่าสุดท้ายแล้วออกพรรษานะ เพราะนั้นพวกเราทุกๆท่าน ก่อนเข้าพรรษาพวกเราก็ตั้งจิตอธิษฐานนะบางท่านบางคน เอาเถอะข้าพเจ้าจะรักษาศีลห้า ทุกวันพระในพรรษา12วัน บางท่านก็ข้าพเจ้าจะรักษาศีลอุโบสถทุกวันพระ ในพรรษา3เดือนก็12วันนะ แต่บัดนี้ก็ได้11วันนะ เพราะนั้น อยากให้ขาดตกบกพร่องแต่ว่าสมมติว่าที่ผ่านมา เรารักษาศีลมันขาดใช่ไหมล่ะเรามีธุระ พ่อแม่เจ็บไข้ได้ป่วยวงศาคณาญาติอะไรก็ตามนะมันปิดธุระ แต่ออกพรรษาแล้วเราควรจะรักษา ให้จบ ให้ครบ12เดือน12วันนะ เพราะเหตุไรเพราะว่ามันขาดเหมือนกับผ้าขาดนะ เสื้อผ้าขาดนะ <laughs> มันก็รูโหว่อยู่อย่างนั้นใช่ไหมล่ะ ถ้าหากว่าเราปะเราชุนขึ้นมาแล้วใกล้ๆเราปะมันจะให้มันเหมือนเก่าก็ไม่เหมือนละแต่ว่าปะ มันก็น่าดูกว่าที่มันปล่อยให้รูโหว่ ให้มันเป็นรูโหว่อยู่งั้น เพราะมันขาดใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกัน เราขาด วันพระใดวันพระหนึ่งก็แปลว่ามันขาดแต่เราก็ปิดต่อไปเราก็รักษาศีลอุโบสถรักษาศีลห้า ให้ครบบริบูรณ์อันนั้นคือเราตั้งสัจจะอธิษฐานไว้ยังไง เราก็อย่าให้ขาดตกบกพร่องนะ รักษาศีลก็คือรักษากายวาจาให้เรียบร้อยให้เป็นคนดีถ้าคนมีศีลห้านี่คือคนดีนะลูกหลานนะ ในหลักของพุทธศาสนาเนี่ย พุทธศาสนาพระพุทธเจ้าท่านรับรอง ปราชญ์ทั้งหลายนะนักปราชญ์ทั้งหลายไม่ใช่พาลชนนะ ถ้าพาลชนรับรองอีกอย่างหนึ่งนะแต่ปราชญ์ นักปราชญ์บัณฑิต ผู้แสวงหาความสุขรับรองเนี่ย ขั้นต้องว่าให้มีศีลห้า เป็นอย่างน้อย ถ้าขัดเกลาคือศีลแปด ศีลห้าก็คือ พวกเราอยู่ด้วยกันอย่าคิดเบียดเบียนกันเป็นเบื้องต้นอย่าคิดเบียดเบียนกัน อย่าคิดรังแกกันอย่าคิดฆ่ากัน นั่นนะอันนี้คือศีลข้อที่หนึ่งข้อที่สอง พวกเราอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มใหญ่ อย่าคิดขโมยกัน อย่าคิดเบียดเบียนเอาของคนอื่นมาเป็นของตนเอง อย่าไปคิดขโมยเขาของคนอื่นเขา ข้อที่สามการอยู่ด้วยกันต่างคนก็ต่างมี ครอบครัวมีสามีภรรยาให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน อย่าไปล่วงล้ำกันในสามีภรรยาของคนอื่นเขาให้เราเคารพสิทธิ์เขา เขาก็รักครอบครัวของเขาอย่างไรเราก็รักครอบครัวของเราอย่างนั้น เพราะนั้นให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกัน ข้อที่สี่มุสาอย่าไปโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงคนอื่นเขา ถ้าเราไปโกหกเขาตกหลอกลวงเขา ต้มตุ๋นเขา เหมือนกับแก๊งทุกวันเนี่ยแก๊งคนเซนเตอร์เนี่ยเดือดร้อนไหม นี่แหละ ถ้าโกหกมันไม่ใช่ธรรมดานะลูกหลานนะ ขนาดโกหกเล่นๆก็เป็นธรรมดานิดๆหน่อยๆก็ยังไม่เสียหายถ้าโกหกมันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะ นั่นแหละถ้าโกหกใหญ่เสียหายมากนะ นี่แหละโกหกข้อที่สี่มุสา ข้อที่ห้าสุราเมรยมัชฌะปมา การดื่มสุราคือเหล้าเมลัยก็คือเบียร์กัญชายาฝิ่นเฮโรอีน คัญชงกัญชายาบ้งยาบ้ายามาร์กทุกอย่างนั่นนะคือยาเสพติด หรือยามึนเมา ถ้ากินเข้าไปแล้ว ขาดสติเขาต้องขาดสติเป็นกฎเกณฑ์ ถ้าคนขาดสติแล้วทำความชั่วเสียหายได้มากมาย จะฆ่าใครก็ได้ศีลข้อที่หนึ่งจะคิดขโมยใครก็ได้ศีลข้อที่สองผิดลูกเมียใครก็ได้ศีลข้อที่สาม โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงใดใครก็ได้ข้อที่สี่เพราะมันขาดสติเพราะมันควรเป็นบ้า ขาดการยับยั้งนะ มันทำได้ทุกอย่างเพราะนั้นพระพุทธศาสนาพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ท่านให้จึงให้ ถ้าว่าใครเป็นผู้มีศีลห้าในผู้นั้นเป็นคนดีรับรองในหลักของพุทธศาสนา หลวงพ่อก็เลยบอกว่าศีลห้าของพุทธศาสนาเนี่ยคือประชาธิปไตย เราอย่าไปหาที่อื่นนะประชาธิปไตยประชาธิปไตย ด่าเขาโคมๆตัวเองจะเป็นประชาธิปไตยได้ไง เมื่อเขามาด่าเรา งอลกงอกหน้าช้อยง่อยเหงา เขามาด่าเราทั้งบ้านทั้งเมือง ตัวเองไปด่าเขาด่าได้แต่เขามาด่าตัวเองด่าไม่ได้นะ จะทำอย่างนั้นได้ยังไงต้องเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันสิ เอาใจเขามาใส่ใจเราเอาใจเราไปใส่ใจเขา เราจะไปคิดฆ่าเขา เขาก็ไม่คิดฆ่าเราเราไม่ขโมยสิ่งของเขา เขาก็ไม่ขโมยสิ่งของเราเราไม่ผิดลูกเมียเขาเขาก็ไม่มาผิดลูกเมียเรา เราไม่โกหกต้มตุ๋นหลอกลวงเขาเขาก็ไม่มาโกหกต้มตุ๋นหลอกลวงเรา เราไม่กินข้าวเหล้าให้ขาดสติไม่เบียดเบียนคนอื่นเขาเขาก็ไม่กินเหล้ามาเบียดเบียนเรานะ สรุปแล้วก็คือเคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันนะว่าสิทธิมนุษยชนนะให้เคารพสิทธิ์ซึ่งกันและกันนี่แหละศีลห้าของพุทธศาสนานี่ ให้เคารพสิทธิ์นะ สิทธิมนุษยชนคือศีลห้าเนี่ย ถ้าเราไปทำให้กับเขาเขาก็เดือดร้อนแน่ ถ้าเขามาทำให้กับเราเราก็เดือดร้อนเช่นเดียวกัน เพราะนั้นวันนี้พวกเราได้มาสู่วัดวาศาสนาในสู่มาวัด จวนจะออกพรรษาเป็นวันพระเกือบจะสุดท้ายแล้วนะลูกหลานนะ ต้อง ถ้าเป็นไปได้ให้สมาทานศีลให้ตลอดรอดฝั่งทั้งวัน วันหนึ่งกับคืนหนึ่งได้ก็ดีวันนี้นะ ตอนนี้ไปหลวงพ่อจะเป็นผู้พานำสมาทานนะทีนี้นะ สำรวมกายวาจาให้เรียบร้อยชื่อว่าศีลนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ้าว หลวงตาจะ พอ หลวงปู่หลวงตาจะพูดจะกล่าวอะไรให้ฟังลูกหลาน ประจำวัน ตั้งใจฟัง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคมพุทธศักราช 2567 วันนี้เป็นวันขึ้น8 ค่ำเดือน 11 ปีมะโรง แล้วก็ อีก 7 วันข้างหน้า วันพระนาถเป็นวันออกพรรษานะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน แล้วก็ ออกพรรษาวันที่ 17 เป็นวันพฤหัส แล้วก็วันศุกร์แล้วก็วันเสาร์วันอาทิตย์เนอะเป็นกฐินวัดป่านาคำน้อยของพวกเรา อาทิตย์วันอาทิตย์ที่ 20 เป็นกฐิน สามัคคี ที่วัดป่านาคำน้อย แล้วก็ศรัทธาญาติโยม ที่อยู่ทางไกลที่จะเดินทางก็เตรียมพร้อม หรือว่าผู้ที่จะจองโรงทาน เหมือนกับเคยปฏิบัติมา ก็พร้อม จองได้ตาม ที่เคยจอง เพราะว่าการจองไว้เนิ่นๆก็ดี เพื่อ ผู้ที่จะจัดตรงจัดเต็นท์ ต่อสายฟงสายไฟต่อน้ำให้ ก็จะไม่ได้เป็นฉุกละหุก ไม่ใช่ใกล้ๆเรามาก็บอกไอ้ตุกตักผลที่สุดก็มาบ่นมาว่าอุปกรณ์ไม่พร้อมเพราะตัวเองไม่ได้เตรียมพร้อมไว้แต่เนิ่นๆนะ มันต้องส่งข่าวมาแต่เนิ่นๆว่าจะจองยังไง จะทำอะไร พวกคณะ ลูกหลานทั้งจูทางนี้เขาก็จะได้กางเต็นท์ไว้ให้แล้วก็ต่อสายไฟตั้งโต๊ะ เก้าอี้ ตามอำนวยความสะดวกเท่าที่มันมีภายในวัดนั่นแหละ พวกเราจะได้มาตั้งโรงทาน เลี้ยงแขกเลี้ยงคนเลี้ยง ญาติโกโหติกาญาติธรรมของเรา กฐินปีหนึ่งก็มีเพียงครั้งเดียว ไม่มีสองครั้งนะลูกหลานนะ เพราะนั้นศรัทธาญาติโยมลูกหลานที่อยู่ใกล้และไกล หรือว่าผู้จะโอนจตุปัจจัยมาร่วมสมทบ สร้างเจดีย์พิพิธภัณฑ์ปีนี้ หลวงพ่อประกาศบอกแล้วบอกกล่าวอีกว่าวัดของเรา ตั้งแต่นี้ไปก็ การ จะเป็นผ้าป่ากฐินกันโดยมากจะ เน้น ในสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่น กฐินปีนี้ก็เช่นเดียวกันถึงจะได้มากน้อย ก็เราก็จะเอาเข้าพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐาน เพื่อสร้างเพราะว่าเรากำลังระดมทุน กำลังระดมทุนแต่อีกสักชั่วระยะหนึ่ง หลวงพ่อก็คงจะประกาศให้ทราบว่าจตุปัจจัยของเราเนี่ยใช้จ่ายยังไงขาดเหลือยังไงแต่เมื่อวานก็บอกแล้วล่ะนะ งวดนี้เป็นงวดที่6งวดที่6เราจะได้เบิกปัจจัยใช้16,200,000 กว่าบาทนะลูกหลานนะงวดนี้นะงวดที่6นี่นะ ทั้งหมดมันมีอยู่29งวดแปลว่ายังไม่ครึ่งนะเจดีย์ของเราพิพิธภัณฑ์ของเรายังไม่ครึ่ง แต่เพราะนั้นจตุปัจจัยเราก็ต้องรวบรวม จากศรัทธาญาติโยมลูกหลานคนละมากคนละน้อยไม่ได้ว่ากันละนะ ถ้าใครพร้อมใครว่าคิดว่าจะได้บุญก็เชิญ ถ้าหากว่าใครไม่พร้อมกับยานะลูกหลานและไม่คิดว่าจะได้บุญก็ไม่ต้องอีกเหมือนกันฮะ เพราะเราไม่ต้องการ จตุปัจจัยจากผู้ไม่มีศรัทธานะ เอามาศรัทธาคนไม่มีศรัทธามาโยนลงกับเหมือนกับโยนลงในน้ำในไฟลักษณะอย่างนั้นแหละ มันไม่เกิดประโยชน์นะ มันไม่เป็นบุญเป็นกุศล ถ้าว่าผู้ที่จิตใจเป็นกุศลอันนี้นะ เหมือนกับสร้าง วิทยาลัยได้ว่าแหล่งเรียนรู้แหล่งการศึกษา เพราะแนวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายหลวงปู่มั่นเอาทั้งสายเลยนะ มาไว้ในตรงนี้นะให้ลูกหลานได้ศึกษาต่อไปภายภาคหน้า ยาวนานเท่านานนะ เดี๋ยวนี้กำลังระดมสติกำลังระดมปัญญาระดม คุณทรัพย์ทุนทรัพย์ มาสร้างด้วย ระดมสติปัญญาเอามาใช้ แนวปฏิปทาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ให้อนุชนรุ่นหลังได้ศึกษาด้วย อันนี้แหละอันนี้คือจตุปัจจัยปีนี้นะกฐินปีนี้นะก็คงจะ เอามารวมกันสร้างพิพิธภัณฑ์นะลูกหลานนะ อันนี้ก็ขอเล่าเก่าบอกกล่าวให้พี่น้องประชาชนทั้งใกล้และไกล ทั้งอยู่ต่างประเทศ <laughs> พอหลวงพ่อพูดอย่างนี้ขึ้นไปเนี่ย มันอยู่ใน Facebook YouTube และลูกหลานนะดังไปทั่วโลกเลย บางทีต่างประเทศกลับมาหลวงพ่อก็ถามเป็นไงลูกหลาน ก็ว่าได้ยินเสียงหลวงพ่อพูดทุกเช้าถ้าจะฟังนะถ้าจะติดตามนะ อันนี้ก็ หลวงพ่อก็บอกกล่าวเล่าสิลูกหลานทุกคนนั่นนะ กฐิน ปีนี้ก็นะวันที่20 ตุลา 67เป็นกฐินสามัคคี แล้วก็ จตุปัจจัยที่ได้มามากน้อยก็จะรวมกันสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิปทาพระธุดงค์กรรมฐานสายหลวงปู่มั่นทั้งหมดนั่นแหละนะ อันนี้ก็แจ้งข่าวบอกกล่าวให้ ลูกหลานที่จิตใจเป็นกุศล แล้วก็พร้อมกัน วันนี้หลวงพ่อ ฉันต้องฉันจังหันแล้วหลวงพ่อมีธุระนะลูกหลานนะ จะได้ออกไปแล้วก็คงจะไปพักค้างที่ถ้ำกองเพลคืนนี้นะ เพราะว่าถ้ำกองเพลก็ คืออาทิตย์ที่แล้วก็ไม่ได้ไป วันเก่านี้ก็คงจะไปพักถ้ำกองเพลตั้งแต่วันนี้แหละ แล้วก็วันศุกร์ วันพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์นะลูกหลานนะ ก็คงจะบิณฑบาตที่ถ้ำกองเพลวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์ ก็บิณฑบาตที่ถ้ำกองเพลอีกวันหนึ่ง เสร็จแล้วก็ตอนบ่ายๆหลวงพ่อก็คงจะไป งาน ครบรอบหรือว่างานหลวงปู่ขันตีจังหวัดเลย ที่ไปแสดงธรรมประมาณสักบ่าย 4 โมงนะลูกหลานนะ บ่าย 4-5 โมงเย็นเนี่ยนะถ้าว่าพี่น้องทางจังหวัดเลยแล้วว่าผู้ได้ยินเสียงหลวงพ่อก็ เชิญไปร่วมกันวันเสาร์ตอนบ่าย บ่าย 4 โมงเย็นประมาณนั้น 4-5 โมงเย็น แสดงธรรม พอจบแล้วหลวงพ่อก็คงจะกลับวัดเพราะว่าจวนจะเข้าพรรษา เป็นวันที่ 13 ก็เป็นวันพ่อวัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่สวรรคตรัชร9นะ แล้วก็ วันหยุดชดเชยอีกวันที่ 14 จากนั้นก็ออกพรรษาแล้วไม่กี่วัน อันนี้ก็เล่าเก่าๆให้ ลูกหลานที่ได้ยินเสียงหลวงพ่อติดตามเฟซหลวงพ่อเพื่อจะได้รับรู้รับทราบ วันที่วันศุกร์กับวันเสาร์หลวงพ่อจะบิณฑบาตที่ถ้ำกลองเพลนะลูกหลานนะ <coughs> ลูกหลานอยู่ในถิ่นฐานทางนู้นนะทางใกล้ทางนู้นก็ ร่วมรบพบกันเชิญพร้อมกันที่ถ้ำกลองเพลนะ อันนี้ก็เล่ากล่าว ให้ลูกหลานได้ฟัง แต่ให้ลูกหลานทบทวนดูนะออกพรรษาปีนี้เนี่ย ตั้งแต่ก่อนเข้าพรรษาตั้งแต่ออกพรรษา เราได้ทำคุณงามความดีอะไรไว้บ้าง สิ่งที่มันไม่ดีมีอะไรบ้าง ในพรรษานี้นะ พระลูกพระหลานก็เหมือนกันที่มาศึกษา อยู่ศึกษา3 เดือนได้อะไรไปบ้าง ได้ รักษาศีลได้นั่งภาวนาได้ประพฤติปฏิบัติสำรวมกายวาจาใจอย่างไร ในพรรษา ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่านั้นนะ ถึงจะไม่ใช่ในพรรษาก็เถอะ ปีนี้นะ เท่าไหร่อย่างหลวงพ่อเนี่ย อายุ80 ปีปีนี้เนี่ย หลวงพ่อก็คิดทบทวนทั้งหลังว่าที่ผ่านมา เดือนไหนบ้างปีไหนบ้างล้มลุกคุกคาน ขาดทุนกำไรอย่างไรในชีวิตของเรา ที่เราจะเดินไปข้างหน้าเนี่ยเราจะเดินไปยังไง เราขาดเหลือขาดตกอะไร เราพร้อมขนาดไหน มันพร้อมหรือยังที่เราจะเดินไปข้างหน้า สิ่งเหล่านี้เราก็ต้องทบทวน เหมือนกันนะลูกหลานเหมือนกับเราทำมาค้าขายนะ ถ้าทำมาค้าขายมีแต่ขายมีแต่ซื้อแต่ขายโดยที่ไม่ได้ทบทวนทุนกำไร คนคนนั้นถึงจะเจริญก็ไม่เจริญไม่เจริญมาก เจริญได้อยู่แต่ว่าไม่เจริญเหมือนกับคนที่มีหลักกฎเกณฑ์ ทุนกำไรเท่าไหร่ควรจะหาทุนตรงไหนควรจะกำไรอย่างไง อย่างนี้แหละอันนั้นก็คือเป็นผู้วางแผนนี่ก็เหมือนกันนั่นแหละ พวกเราก็ควรจะวางแผนชีวิตของตนเองไม่ใช่อยู่เป็นวันๆเดือนๆปีๆไป กินข้าว แล้วก็นอนหลับไปเป็นวันๆเดือนๆมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ชีวิตของเราอีกข้างหน้าจะเป็นยังไงเห็นไหมพ่อแม่ปู่ย่าตายายไปที่ไหน เราจะไม่ไปอย่างนั้นใช่ไหม สิ่งเหล่านี้เราต้องได้คิดไว้ในใจ ถ้าหากว่า บางคนไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะคิดมันก็ต้องได้คิดนะคิดวางแผนไว้ดีกว่าเหมือนกับไฟจะไหม้บ้านเรานะ ถ้าคนไม่วางแผนไว้เนี่ยอันนั้นเสียเปรียบมากกว่านะลูกหลานนะ ถ้าว่าคนที่วางแผน ว่าสมมติว่าไฟไหม้บ้านเราเราจะเอาอะไรออกจากบ้านของเรานะ เราต้องคิดไว้ ถึงจะมันจะยังไม่ไหม้ก็เถอะเราต้องคิดไว้แล้วว่า ของที่มีคุณค่าในบ้านของเราเนี่ยมีอะไรนะเราต้องคิดไว้นะ แต่ พอมันเกิดใหม่ขึ้นมามันก็ปุ๊บปั๊บขึ้นมาเราก็เอาไปเอาจุดนั้นแหละออกมาก่อนเพชรนินจินดา กุญแจตู้ทรงตู้เซฟเปิดไว้ที่ไหนใส่ที่ไหนเอาหอบตอนนั้นออกมาก่อน แล้วจากนั้นก่อนเนี่ยนะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นก็จงค่อยว่ากัน อันนี้ก็เหมือนกัน ชีวิตของพวกเรา มาถึงจุดนี้แล้ว เราจะทำยังไง เราจะบำเพ็ญคุณงามความดียังไงเข้าสู่จิตใจของพวกเรา พวกเราอย่าไปชะล่าใจนะชีวิตของพวกเราอย่างที่พวกเราท่านทั้งหลายได้เห็น ไม่ได้คิดว่าเดือนนั้นปีนี้อายุเท่านั้นเท่านี้นะ พร้อมที่จะ ร่องโรยหล่น หมดสภาพไปได้ทุกเวลา พระพุทธเจ้าท่านจึงให้พิจารณาไว้เนืองๆเรามีความแก่ เจ็บ มีความแก่เจ็บไข้ได้ป่วยและมีความตายเป็นธรรมดา เราจะไม่ล่วงพ้นความแก่เจ็บตายไปได้ อันนี้ก็เหมือนกันนั่นแหละให้พวกเราทุกคนแต่เมื่อคิดขึ้นมาแล้วเราก็ควรสร้างคุณงามความดี สั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตใจคิดดีเป็นอันดับแรกนะ ไม่คิดเบียดเบียนคนอื่นไม่คิด ทำร้ายคนอื่นไม่คิดขโมยคนอื่นไม่คิด สิ่งที่มันชั่วเราจะไม่คิด ไม่คิดเราจะไม่คิดทำชั่ว อันดับแรก ไม่คิดทำชั่วไม่คิดชั่วแล้วก็ไม่ทำชั่ว แล้วก็ไม่พูดชั่วนะ ทั้งสามอย่างเนี่ยสำรวมกายวาจาใจ ถ้าพวกเราสำรวมได้อย่างนี้แล้วนะเลิศประเสริฐแปลว่าเป็นผู้ตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนะ ถ้าว่าพวกเรา ตอนรีวีแต่ละวันละเหยลอยลมไปเรื่อยไม่ได้คิด เหมือนกับว่าวเชือกขาดอย่างนั้นนะใช้ไม่ได้นะลูกหลานนะ ต้องเป็นผู้ตั้งอกตั้งใจต้องเป็นผู้ หนักนะประกอบคุณงามความดีสั่งสมบุญกุศลเข้าสู่จิตเข้าสู่ใจอันนั้นเลิศประเสริฐนะ ตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรรับพรในที่นี้นะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนารสุยะธามณิโชติ ระโส ยะถา วิวาจันตุสัพพะโร โค วินาศตุมะ เตภวัตวันตรายโย สุขี ทิ กายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏ ฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังกาเลนาดันติสาปัญญา
วาทัญญูวิธรรมจรา
กาเลนาดินังอริเยตุ อุชูภูเตสุตาดิโส วิปัสสนามนาตัสสาวิปุราโหติดักขินา เยตถาอนุโมดันติเวยาวัจจังกรณทิวา นาเตนาดาขินาโอนาเตปิปุญญาตาภาคิโน ตาตมาดาเดอปติวานาจิตโตยะถาดินังมหาพลัง ปุญญานิปลโลกัตเมงปาติทาโหนติ ปานินันติภวตุสาปมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สามบาบุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทีภวันตุเต เบิ่งเนาะพี่น้องลูกหลานบ้านเฮาเบิ่งพี่น้องทั้งคืนทั้งไก่เอาหงอาหารให้ทั่วถึงกันเบิ่ง
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทร์ถวาย สันตุสสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟัง และดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอด Line Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา